สวัสดีครับ วันนี้ Snooker Society เราอยู่ที่โคราชนะครับ TND Cue นะครับ อยู่ในช็อปนะครับ มาเจอกับสองหนุ่มวัยรุ่นครับ
สวัสดีครับ
คนซ้ายก็คือ
โน้ตครับ
โน้ตก็คือผจกนะครับ
ครับผม
ผจกของของร้านที
ครับ ทีเอ็น
เอ็นดี
ดีคิว
คิว
ครับ
ส่วนนี่
เอฟครับ
F ก็เป็น
เป็นแอดมินครับ
แอดมิน
แอดมิน
คอยดูแลเพจตอบลูกค้าทางทางแฟนแฟนเพจเนาะ
ครับ ใช่ครับทุก ครับเกือบเกือบทุกช่องทางเลย
อ่ามีช่องทางอะไรมั่ง
มี Facebook ไลน์ Instagram WeChat
อืม
WhatsApp
โอ้โห
ประมาณนี้
เหมาหมดเลยใช่ไหม
ครับ
TikTok อ่ะ
TikTok ก็มี
โอ้โห มีหมดเลย
<laughs> ดูหมดเลย
วันนี้ก็จะมาดูนี่ครับบนโต๊ะครับ มาอัปเดตไม้คิวหน่อย ไหนๆ ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนแล้ว ปรากฏว่าให้น้องคัดมาหกด้าม สวยๆ ไหนอธิบายยังไงบ้างครับ สายสุด
ครับซ้ายสุดชุดนี้ทั้งหมดจะเป็น
เป๊ะ
Armando ครับเป็นชุดตัวท็อปแกนต่อหมดเลย ตามซ้ายสุดนี่เป็นแปดจำปา
แปดจำปานะครับ
ครับ
อ๋ออย่างนี้เรียกแปดจำปา
ครับ
และอย่างเมเปิลที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับครับอันนี้เป็นไม้ไม้รอง
เขาเรียกว่าแปดจำปา
ครับ
ไม้อะไรครับอันนี้
อันนี้เป็นไม้ดำ
ดำลาย
ดำลายครับ
อืมโหแต่ป้ายสวยสวยนะ
เป็นทองเหลืองครับตัวนี้
ทองเหลืองแล้วก็เหมือนลงลงยาป่ะ
ใช่ครับลงยา
สีดำอืมก็สวยนะ
สวยฮะ
ไม้ปลายห้าสอน
ตัวนี้สี่
ห้าหรือสี่
สี่ครับตัวนี้
หนึ่งสองอ๋อสี่เส้นข้าง ด้านหลังอ๋อสอนสองฝั่งนะ
ครับหน้าสี่หลังสาม
ด้านนี้แปดจำปา เท่าไหร่ครับ
ครับอยู่สามหมื่นสองครับตัวนี้
อืมสามหมื่นสองทั้งบนโต๊ะเนี่ยหกด้านนี่ยังไม่มีเจ้าของนะ
ยังไม่มีครับ
ผมสังเกตไม้ปลาย มีทั้งสีขาวสีเหลือง อันนี้คือเป็นไม้แอร์ธรรมชาติเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นแอดธรรมชาติเลยครับ
นี่นี่อย่างด้ามที่สองนี้ออกออกสีโทนเหลืองอมน้ำตาลเลยนะครับ เหมือนไม้เก่าเลยนะ
ครับ
อย่างนี้คนจีนน่าจะชอบนะเนี่ย
ชอบครับคนจีนชอบเหลืองๆเนี่ย
นะกี่สอนหนึ่ง
ตอนนี้สี่เหมือนกันครับ
สี่สอนเป็นตะเกียบปลายเป็นตะเกียบนะครับ ท้องโล่งนะ
โอ้
ท้องโล่งหลาย เป็นกี่จำปา
ตัวนี้สิบสองจำปาครับ
รุ่น
Armando เหมือนกัน เป็น black and white กับปุ่มค่า
จำปาล่างก็ เป็น black and white นะครับ
ครับ
โอ้ลายเหมือนแบบ ลายเหมือนลูกไฟเลยนะครับ จำปากลางเป็น
ปุ่มมะค่า ใช่ไหม
อืม เป็นลายมาค่านะ
ครับ
นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ สามหมื่นหกพันบาทสิบสองจำปา
อืม คือไม้ปลายของที่นี่ไม่ต้องห่วงนะ
ครับ อบมาไม่ต่ำกว่าสองปี
อบก็คือมีบ่มร้อนบ่มเย็นนะ
ครับ
ด้ามที่สามโอ้โหนี่สะดุดตามากเลย
ตัวนี้ขาวเลย
นี่เดี๋ยวดูที่ไม้ปลายก่อนนะครับ
ห้าสอน
ขาวจั๊วะ สังเกตนะสีไม้ สังเกตเนื้อไม้ด้วยครับ ขาว อ่า จำปากลางอืม
จำปากลางตัวนี้เป็นกระถินครับลายขวาง
โอ้แต่มันลายมันสวยนะ
กระถินป่า ครับ
เหมือนผ้าไหมเลย เป็นลายขวาง แต่ที่ทีเด็ดคือนี่ครับ เขาเรียกอะไรนะเสือดาว
เสือดาวลายจุดเล็กครับ
ฮะ
เสือดาว
เสือดาว
จุดเล็กใช่
จุดเล็กนะ ทุกแก้มนะโอ้โหขนาด แก้มด้านหลังยังสวยเลยนะ นี่
จัดเต็มทุกด้านครับ
อืม จัดเต็ม
ตัวนี้พิเศษหน่อยจะเป็นป้ายไทเทเนียม
อ๋อที่เห็นสีเป็นสีเงินเงินนี่คือ
ใช่ ครับ
อย่างนี้ถ้าซ้ายมือเป็นทองเหลืองนะครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่ชอบเลยนะ แต่อันนี้พิเศษคือเป็นไทเท
ใช่ครับ
อืม
เกลียวตูดก็ไทเทเนียมครับ
อ๋อนี่นี่นี่ดูเกลียว ก็เป็นไทเทเนียม ด้ามนี้เท่าไหร่ครับ
ด้ามนี้อยู่ สี่หมื่นครับ
อืม ก็ไม่มีเจ้าของนะเพราะว่า
ยังไม่มีเจ้าของครับชุด
ก็คือใครสนใจ คือการันตีนะมาลองแทงได้เลยที่นี่มีโต๊ะ มาตรฐานให้ลอง มาถึงด้ามที่สี่ ด้ามนี้ครับ ป้ายลายเทปะ
ป้ายไทเทเหมือนกัน
ก็เป็นเสือดาวลายจุด
ครับ และจุดอีกลายหนึ่งแล้วก็ อันนี้เป็น bird eye
อ่าเป็น maple bird eye นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม้ปลายก็อมเหลืองๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ย้อมย้อมสีหรืออะไรนะครับ
ไม่มีย้อมครับที่นี่
อันนี้ลง oil ครั้งเดียวหมดทุกๆอันเหมือนกันนะครับฉะนั้นไม้สีเป็นยังไง
ใช่ครับ
ก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องไม้ปลายของ TND ไม่ต้องห่วงนะครับ
ด้ามนี้สวย
อุ้ยอันนี้สวยเนาะ
ครับ
ด้ามที่ห้า เป็นท้องเรือเลย
ท้องเรือ หลังโล่งเลย
โอ้โหหลังโล่งด้วย จำปากลางเป็น
ตัวนี้เป็นตะแบกครับ
ตะแบกลาย
ครับตะแบกลาย
สีธรรมชาติของมันใช่ไหมเนี่ย
สีธรรมชาติครับ
ส่วนจำปาล่างเป็น black
Black and White
black and white ป้ายไทเทป่ะ
ไทเทครับ
อืม ด้ามนี้เท่าไหร่ครับ
ด้ามนี้ก็สี่หมื่นครับ ส่วน
สำหรับคนที่ชอบท้องขาวๆนะครับนี่ มันก็จะบางคนบอกว่าจะโล่ง เวลาสาวคิวนะครับ
ลื่นเลยครับ
ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ เป็นเสือดาวโอ้โหอันนี้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ เป็นเสือดาวจุดเล็กเหมือนกันนะครับไหนดูได้แก้มอื่น แก้มอื่นก็ไม่มีกั๊กนะครับดูดู ดูแล้วแต่ปลายยอดจำปา มาถึงด้านล่างที่ด้าม คือเห็นเป็นลายจุด สวยทั้งจำปานะครับ ตั้งแต่ยอดจำปาจนถึงโคนจำปา
ครับ
ส่วน จำปากลางเป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นกระถินนะครับ กระถินป่าลาย
กระถิน ลายขวางนะเออแปลกตาดีนะ
ครับลายของ ลายพวกนี้ แต่ลายจะแน่นกว่า
เออสวยมันมีเงาอ่ะ มีเหลือบๆอ่ะวิบวับวิบวับ
ใช่ครับ ตัวนี้หกสอน
อันนี้เป็นไม้หกสอน เปลือกนอก
ใช่ครับ
ด้านนี้เท่าไหร่ครับ
เปลือกนอก ด้ามนี้ก็อยู่สี่หมื่นเหมือนกันครับ
อืม ก็คือวันนี้เราเอา ตัวท็อป
ตัวท็อปเลยของแกนต่อครับ
แกนต่อมาให้ชมกันนะฮะ แกนต่อนะครับไม่ใช่แกนเดียวนะ
ใช่ มีเยอะครับให้เลือก
มีมีอีกเยอะครับ
อยากขึ้นงานก็ได้ครับที่นี่
แล้วคือถ้าสมมติอยาก
ออกแบบเองก็ได้ครับ
สมมติว่าอยากได้เนี่ย Armando แบบขวาสุดที่นะลายด้ามแบบนี้เลยนะ แต่ไม้ปลายขอเลือกเองได้ไหม
ได้ครับมีให้เลือกเยอะเลย
เอาแล้วเขาเกิดเขาอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เราก็ส่งรูปให้เขา
ได้ครับ ส่งรูปว่าเดี๋ยวคัดไม้ให้ครับผม
แล้วเราต้องถ่ายเวลาเอออยากรู้ว่า เวลาเราจะคัดไม้ว่าแก่งประมาณไหนเราต้อง เลือกให้เขายังไง
เอ่อก็ก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขาอยากได้แก่งประมาณไหน ก็คือเดี๋ยวเข้าไปที่สต็อกต้องไปดูว่า
อืม แก่งประมาณไหน
ได้ ครับ
สอนประมาณไหน
ใช่
เราก็จะเลือก
ครับกี่สอนความแก่งมากน้อย
แล้วก็ ส่งรูปไปให้เขาดู
ใช่ครับ
ถ้าความแก่งนี้เราเคาะแล้วส่งเป็นวิดีโอให้เขาดูด้วยป่ะ
ก็ <laughs> ถ้าอยากดูก็ส่งให้ได้ครับทำได้หมดเลย
อ่าคือ แหมด้ามหนึ่งตั้งครึ่งแสนนะ
ครับ ทำให้ดูหมดแหละ
อ่า ก็คือส่งให้ดูหมดแหละ
ใช่ครับ
แล้วมีทีมงานช่วยเลยนะครับ ส่วนเฮียตอนนี้ก็ ท่าทางจะวุ่นเลยนะครับ ทั้งงานต่างประเทศงานออเดอร์โอ้โห
ใช่ครับ
เต็มไปหมด ทำแทบไม่ทันนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทั้งสองคนนะครับ
ครับ
น้องแอดมินนะครับน้องเอฟกับ
โน้ตครับ
ขอจกรโน้ตนะครับสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
สวัสดีคร บ